ฟ้าชมพูดูงามเด่นเป็นศักดิ์ศรี บารมีหลวงปู่ท่านสร้างไว้ ให้ลูกหลานเล่าเรียนเพียรต่อไป ล้อมรวมใจวัดพิพิธประสาทสุนทร
รายงานผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2565 โรงเรียนวัดพิพิธประสาทสุนทร ด้านความปลอดภัย โรงเรียนวัดพิพิธประสาทสุนทร มีมาตรการแนวทางในการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา พัฒนาระบบกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา จากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีของนักเรียน สามารถปรับตัวต่อโรคต่างๆได้ ด้านโอกาส โรงเรียนวัดพิพิธประสาทสุนทร สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมก่อนเข้าเรียน เพื่อให้เด็กๆ มีความสนุกสนาน ผ่อนคลาย และทำให้เกิดการอยากมาเรียน อีกทั้งยังทำให้เด็กๆ มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีวินัยสมกับวัย โรงเรียนวัดพิพิธประสาทสุนทร ดำเนินการให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐาน วางรากฐานการศึกษาเพื่ออาชีพ โดยมีการจัดการเรียนรู้จากวิทยาลัยสารพัดช่าง สอนทักษะอาชีพ เช่น ตัดผมชาย งานประดิษฐ์ และงานฝีมือ โรงเรียนส่งเสริมเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ มีทักษะในการดำเนินชีวิต และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ด้านคุณภาพ โรงเรียนวัดพิพิธประสาทสุนทรส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 อย่างครบถ้วน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้เด็กนักเรียนเป็นคนดี มีวินัย มีทัศนคติที่ถูกต้อง และยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โรงเรียนวัดพิพิธประสาทสุนทร มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นให้นักเรียนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง การจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะในการเรียนรู้
เลือดฟ้าชมพู รักใครกลมเกลียวกัน อุดมการณ์นั้นสืบต่อกันมา พวกเรา
โรงเรียนวัดพิพิธประสาทสุนทร
รักษาเกียรติศักดิ์ศร
ส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา
ี ดำเนินชี วิถีพุทธ
ให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน
สุดล้ำค่า เทิด ไว้ชาติศาสน์
มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี
อยู่เหนือชีวา
พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง
ของเราชาวฟ้า
พัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะ
ชาการภาคเพียรศึกษา
และทักษะด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ พัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษ โดยมีกิจกรรมที่หลากหลายทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ต่อกันมา
ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนวัดพิพิธประสาทสุนทร มีระบบบริหารการจัดการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนและทุกภาคส่วน มีนวัตกรรมของผู้บริหารสถานศึกษา เป็นกลไกในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน
เหนือชีวา
เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงาน
เทิดทูนไว้ชาติศาสน์กษัตรา อยู่เหนือชีวาของเราชาวฟ้าชมพู